โอเคครับก็วันนี้ก็ผมจะมาเล่นเจเลสกี้ให้ถึงเวล 75 นะ ซึ่งตอนนี้มันก็เวล 74 แล้วแหละ ซึ่งตานี้จะใส่เป็นฆาตกรนะ เราปรับเสียงก่อน รู้สึกว่าเสียงดังมาก โอ้โห ไม่เจอเครื่องปั่นไฟเลย นี่ก็เจอแล้ว โอ้ย milestone IV ไม่เป็นไร ผมก็milestone IV เหมือนกัน เฮ้ย ปล่อยฉันไป ปล่อยฉันไปเฮ้ยมีด ปล่อยกูไป ไม่ว่าจะเล่นมาสักกี่เดือน เจสัน milestone 4มันก็น่ากลัวอยู่ดี แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวอีกแป๊บเดียวมันก็โดน remodel กลายเป็น slasher ละ แต่ผมกังวลว่า slasher มันจะโดนลดเวลไหม หรือว่ามันแค่ remodel เฉยๆของดี ที่เรานั้นปั๊มเวล โอเค น่าจะเหลืออีกเครื่องเดียว ซึ่งได้โปรดเถอะ ไม่ได้อยู่ในนี้ ถ้าให้ผมเดามันจะอยู่ฝั่งนู้นแน่ๆ เออมันก็ปั่นไปแล้วนี่หว่า แล้วเครื่องสุดท้าย อ๋อ รู้แล้วมันอยู่ไหน นี่ ได้โปรดให้กูปั่นไฟ พ่อคุณ โอเค ตอนนี้ผมต้องการ EXP เพราะฉะนั้น เจสันอยู่ไสเจสันไม่ค่อยมีช็อตไฮไลท์เลยอะน่าเบื่อเกินทำไมเวลามันเพิ่มวะไปเอ้ยมันเริ่มไล่ล่าแล้วอ๋อไม่จริงไม่จริงยำ เต้น ข้าคืออนุสาวรีย์อดรู้แล้วทำไมเวลามันเพิ่มตอนนี้เจสันทำการออกไล่ล่า ไม่ เอาทำไมเรียกกูไม่รู้ อย่าบอกนะว่านี่คือ สติ๊กมาโชว์ ไม่เป็นไรเพื่อนกูรู้ว่ามึงจะจู้ไปทางไหน กูรู้ฮิตบ็อกเจสัน เฮ้ยเกตเอ้ย เกตเอ้ย เป็นเย้ายวน ชวนขนหัวลุก นี่ นี่ ถือใจยังสง่างาม เวล ไม่เพิ่มเลย มันพิมพ์อะไรวะ โย่ปีศาจเค้ก You look yummy ไปดีกว่า บรรยากาศแบบ มันจะมีเจสันออกมาจากน้ำแล้วมาหักคอเราตอนไหนก็ได้ ไม่รู้ไม่รู้ไม่ชี้อะไรทั้งสิ้นมาปั่นสล็อตเล่นดีกว่า เว้ย ว้าว ไปดีกว่า โอ้ เกิดมาใหม่ โอ้ย พุ่งมาหยิบบ็อกซี่โคล่า Are you serious bro? ผมปั่นเลยปั่นไฟ แค่ นี้เราก็ได้
I can't stop winning.
มาโชว์
Aw, dang it.
เอ๊ะ
I can't stop winning.
เดี๋ยว มีฆาตกรปาว่าว เดี๋ยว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  ผมไม่เคยเห็นใครที่ปาว่าวได้ว่าวขนาดนี้มาก่อน แม่ปั่นไฟไปเลยจะได้กิน milestone 3 ไวๆ
I can't stop winning.
ปั่นไป อ๋อเชนแย่งฉัน ปั่นไฟทำไมเนี่ย
I can't stop winning.
ว้าว จัดเลย ได้โปรด เวลเด้งขึ้นบ้างก็ได้ เวลไม่เด้งเลย ไปด้วย โอ๊ย นี่แน่ อีเลียด อีเลียดลูก อีเลียด โยกหลบ โยกหลบซ้ายขวา ผมจำได้ตอนนี้มันวิ่งเชิง ไอ player คนนี้มันวิ่งเชิงในการเล่นเลย เนี่ยมันตีว่าวมาโคตรเยอะเลยอะ
I can't stop winning.
โอเค ไปค่ะ หลบโอ้ ไม่ ห้ามตาย ห้ามตายเด็ดขาดโอ้ หลบได้ด้วย โอ้ย
I can't stop winning.
พิซซ่า หลบ โอเคมันขึ้นมา โอ้ยผมจะตาย ถือว่ายังโชคดี มาเลยจ้า จะเอ๋ หลบ Yes milestone 3 yes ได้มาแล้ว milestone 3เดี๋ยวค่อยทำคลิปรีวิวนะฮะ